สวัสดีครับ วันนี้ nontok อยู่ที่ ID ใหม่นะครับ EP นี้เป็น EP ที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูก่อน ลืม EP 3 หรือ EP 4 นะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง ก็ ID นี้ห่างหายจากการลงคลิปอัปเดตมาหลายอาทิตย์นะครับ หลายอาทิตย์มากๆเลย น่าจะ 3-4 อาทิตย์มั้ง EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะครับ ก็ 3 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ที่แล้วที่อัปเดตมา ก็วันนี้จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เลเวล 71 แล้วนะครับ ทีมยังเป็นทีมเดิมๆ นี่นะ จะเป็นแบบเดิม พลัง 1 ล้านนิดๆ 1,100,000 นิดๆ ก็สำหรับ ID นี้ จะบอกว่า ผมจะทำแบบนี้นะ ก็คือถ้าใครได้ติดตาม ID 2 ชาวบ้านที่เป็น ID เซิร์ฟต้นต้นอย่างเงี้ยนะ ก็คือจะเป็นแนวนี้เลย เริ่มดูจากที่เราอัพก่อนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตีบวก 23 อันนี้ 20 อันนี้ 20 เห็นนะ แล้วทีเนี้ย ผมยังไม่มีตัวเทพตัวอื่นเลยนะ นอกจากกิราติน่า ก็คือสุ่มมาแค่ไอ้นี่ตัวเดียวไอ้ที่นี่ตัวเดียว เพชรก็จะดองไว้ ทีนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่า จะซื้อพาร์ทดีไหมซื้อเวลพาร์ทดีไหมเพื่อที่จะเอาสมุดอีก 240 หรือว่าจะไปรอโฮโอดี อันนี้กำลังคิดอยู่ เพราะยูโนน่าจะอีก 2 เดือนก็จะมา กำลังคิดอยู่นะครับ ว่าจะเอาอะไรดี อันนี้ดูกิจใช้เพชรแล้วมันก็ไม่ค่อยน่าสนใจ เดี๋ยวเผื่อกิจดิสมันมารออีกสักหน่อยดีกว่า มีเวลาอีก 3 วัน ก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีหาเพชรก็คือหาจากในด่านนี่แหละ หลักๆเลยหาจากในด่านนี่นะครับ ถ้าพลังไม่เยอะกว่าด่าน ผมก็จะยังไม่เล่นนะ ผมจะกลับมาตีบวกอะไรไปเรื่อยงั้นน่ะ ตีบวกเร่งเวลอะไรไปเรื่อย แล้วก็มาอัพนู่นอัพนี่อัพนั่น ส่วนสายฟ้า อย่างที่เคยบอกมาในหลายคลิปนะครับ นี่นะ อันนี้คือฟุกติด SPC จากที่เคยดูใน EP ก่อนๆนะ แล้วมันยังอยู่เท่าเดิมทุกตัวนะครับ ยังอยู่เท่าเดิมทุกตัว ยังไม่ได้ดีเพิ่มเติม ทีนี้ฮิลลี่ผมจะดองไว้ให้ถึงสัก 4,000 5,000 เราค่อยมาไล่รีนะครับ ดีไม่ดีอาจจะได้รีตัวใหม่เลยก็ได้ <laughs> เพราะอันนี้มันแค่ทีมเริ่มต้นครับ เรายังไม่ต้องเน้น ไม่ต้องไปรีบกับใคร ID นี้ V0 นะครับ นี่ครับ V0 ไม่เติมพาร์ทนะครับ นี่ครับโซนทัก60 นะ ก็ สายฟ้าที่เราดองได้เพราะเราไปอัพตรงอื่นมานะครับที่พลังมันเพิ่มทุกวันนะวันละหมื่นสองหมื่นอะไรประมาณนี้ ไปอัพตรงอื่นกดดูตรงนี้ว่าจะอัพอะไรได้มั่งก็จะมีอัพตาอัพนู่นอัพนี่อัพนั่นหลายๆอย่าง นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงยิม อันนี้เคยบอกใน2 ID ไปแล้วแหละว่า สำหรับ ID เริ่มต้น ให้ทำ อัพไปแค่ เราพอผ่านด่านได้นะครับเปิดยิมไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บอันไหนที่มันใกล้20 30อย่างเงี้ย เราก็ไล่เก็บก่อนเพื่อที่จะใส่คอยิมนะครับตอนนี้คือเราต้องเร่งเปิดให้มันครบทุกยิมก่อนเราจะได้กวาดล้างได้เนาะ อันนี้ยิมผมก็เปิดได้ประมาณนี้แล้วแหละเหลืออีก2ยิมมั้ง เหลือ2ยิมอ๋อเหลือยิมเดียวก็จะเปิดครบแล้ว ทีนี้ก็จะกวาดล้างได้แล้ว มันก็จะหาได้ง่ายขึ้นใช่ป่ะ แล้วก็ดิส skill นี่นะเห็นนะผมจะใส่ส้มแค่2อันเพื่อที่จะอัพยีนเฉยๆแค่นั้น นะครับ ส่วนอันอื่น ก็จะติดไว้แค่นี้ นี่ครับจะใส่ไว้แค่นี้ ถามว่าดิสมีไหม ก็พอมีแหละครับ นี่นะพอจะมีอยู่แหละ แต่มันก็มีไม่เยอะใช่ป่ะก็เลยใส่เท่าที่จำเป็นเท่าที่มันจะใช้ได้เนาะ เดี๋ยวว่าต้องรอกิจดิสอีกทีหนึ่งแล้วค่อยมาใส่ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับวิธีอัพแล้วก็จะมีตรงนี้อีก ID เริ่มต้นตรงนี้สำคัญเลย นี่นะครับเส้นทางฝึกฝน นี่เห็นไหมอันนี้คือองค์แรกผมสีทองหมดแล้ว อันนี้วงที่2กำลังไล่อยู่ เดี๋ยวรอสะสมหินรีอีกสักนิดนึง อันนี้อันที่3ก็วิธีสมมุติว่าเรายังไม่มีไอ้ตัวนี้ใช่ป่ะ ไม่มีคนแบกหรือหาอะไรไม่ได้เงี้ยเราสามารถมาล้างตรงนี้ได้แต่เราจะต้องหาเพชรหาทองเก่งๆนะ ตรงนี้นะเพราะทองมันใช้เยอะมาก สำหรับทองหาจากตรงนี้เป็นหลัก นี่ครับหาจากยิมข้ามเซิร์ฟเป็นหลักเลย จะสังเกตว่าพลังในด่านมาล้านหนึ่งใช่ป่ะ ตอนนี้ของผม500,000นะ แต่มันก็ตีชนะได้ ก็ตรงนี้เราไม่ต้องไปดูพลังมันนะ เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นถ้าชนะก็คือชนะ เราแค่อาศัยตีบ่อยๆแค่นั้นเอง ก็ค่อยสะสมไปทีละยิม2ยิมครับเอาตัวที่เรามีไปก่อน เราจะได้ไม่ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อตัวปั๊มแซดนะ ตัวปั๊มแซดมันคราวที่แล้วที่เก็บมันมาผมไม่ได้ซื้อนะ เพราะผมจะ เอาตัวมาเล่นก่อน เพราะทีแรกขึ้นไปถึง อันดับ20กว่าๆแล้วแหละ ตอนนี้โดนเขาตบลงมาเลย40กว่าแล้ว <laughs> เพราะตัวมันกองแกงมากไง มีวิตานี่ตัวเดียวเองที่เป็นเทพนอกนั้นก็ยังกองแกงอยู่เลย ก็จะเห็นว่าผมมีหินถ่ายที่ได้หินถ่ายมาเมื่อกี้นะ ได้มาจากโหมดไอ้นี่สู้ข้ามเซิร์ฟ นะครับ ก็เตรียมไว้ใส่ตัวใหม่นั่นแหละ เพราะงั้นเราต้องได้เปลี่ยนอยู่แล้วแหละ อันนี้ปุ๊บ เปิดมาได้ อันนี้เป็นแม็กผมยังไม่ได้ใส่เลยนะ อันนี้มีสมุดได้มาจากกิจดอกไม้นะครับ เดี๋ยวจะมีใครว่าผมเสกสมุดมาอีก <laughs> อันนี้ได้มาจากกิจดอกไม้นะครับ ก็เลยคิดว่าจะรอยูโนดีไหม หรือว่าจะยังไงดี หรือจะเอาโฮโอมาเล่นก่อนดี ถ้าเกิดว่าเราจะรอยูโนอย่างนี้ใช่ปะ มันก็ต้องทนเล่นทีมแบบนี้ไปก่อน ก็กำลังคิดอยู่แต่กิจใช้เพชรยังไม่ค่อยดี ก็อย่างที่ว่านะครับ รอลุ้นกิจดิสมา ถ้ามาก็โอเคเลยแหละ นี่หินถ่าย มี 11 ก้อนแล้ว ก็หลักๆเลยผมจะไปหาจากด่านข้ามเซิร์ฟ ครับ ด่านที่ 3 ไม่มีโอกาส drop หินนี่ได้ แล้วก็ในสู้ข้ามเซิร์ฟนะครับ ก็หินถ่ายเขียวหมดปัญหาไปหนึ่ง มีตัวซูมอยู่ 28 ใบ มีตัวลดราคาด้วย นี่เปิดให้ดูหมดเลยนะเนี่ย <laughs> มีตัวอันนี้ด้วยรีคุณสมบัติ แต่อันนี้มันม่วงมาแล้วไง รอไปรีตัวใหม่ดีกว่า แล้วก็ทีนี้เราก็ไปดูประดับ V0 เนี่ยจะลำบากเรื่องประดับมากๆ มากๆเลย นะครับ อันนี้ก็คือผมทยอยทำทยอยรวมมานะ เนี่ยนะ เพราะ V เราไม่ถึง 5 ใช่ป่ะ เราก็ต้องเลือก status จากตรงเนี้ย เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยเลือก status มาใส่นะ เนี่ยเลือก status มาใส่ เห็นไหม ก็คือเรายังไม่ต้องไปตีบวก ยังไม่ต้องไปทำอะไรมัน แค่ใส่ให้มันครบเซตไปก่อน รอเวล 95 ทีเดียวเลย ใกล้ๆเวล 95 หาน้ำยามารวมเป็นทองดำเอานะครับ แต่ทีเนี้ย มันจะมีปัญหาอีตรงที่เราจะตีบวกให้มันถึงเวล 95 ใช่ไหม อันนั้นแหละคือปัญหา กับการรี status นะครับ ถ้าอย่างเงี้ย มันเอาไว้ทำ3 off ได้เห็นไหม อย่างเงี้ย เอาไว้ทำ3 off ได้นะ นี่ก็เอาไว้ทำ3ออฟได้ ก็เดี๋ยวค่อยมาตีบวกจากอันนี้ อันที่ใส่อยู่นี่แหละ แต่ถ้าอันเนี้ย มีอันอื่นที่เป็น3ออฟสีม่วงอะนะ ดีกว่าผมก็จะมาเอา เนี่ยมีอันเนี้ยมีลดเลเวล เวลไม่ถึง95ถ้าเกิดเราทำเป็นทองดำแล้วนะ เวลไม่ถึง95เราก็ใส่ได้นะครับเพราะมันมีลดเวลอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะทำลดเวลก็ต้องใช้ตรงนี้ครับ อันนี้คือไม่ได้รีนะมันมาอย่างนี้เลย ลดเลเวล นี่ครับวิธีลดเลเวลของประดับ แบบประหยัดก็คือหาจากตรงนี้นะ แล้วค่อยไป รี status เอา อันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะล้าง เซนปีนะ อะไรฮะ เราล็อกตรงนี้ไว้ แล้วเราค่อยล้าง อันนี้เราดูก่อนว่ามันได้อะไรมั่ง คือมี SPC ไปถึง59เราก็มาดูรูปภาพประดับอีกทีนึง การพลาดว่ามันรีอะไรได้มั่ง เห็นไหมออฟนี้ก็จะเป็น ของที่เห็นว่าเป็น SPC นะ ก็จะประมาณนี้นะครับการเลือกดีเลือกตีบวกเลือกประดับอะไรประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ ก็ต้องรอตีบวกก่อนนะครับตอนนี้อัพกองกองแกงแกงไปก่อน ก็อาจจะเอาป้ายนะเอายูโนมาเล่นก็น่าจะดีนะ พูดถึงเนาะ น่าจะ work อยู่ <laughs> หรือจะเอาโฮโอมาเล่นก่อนดี อันนี้ชั่งใจอยู่ชั่งใจอยู่แต่อันนี้ก็คือว่าที่อยากจะบอกนะ อันนี้วุ่นวายเริ่มตีตายแล้วครับเริ่มลาดได้อะไรได้แล้วอันนี้เป็นชิปที่มาจากวุ่นวายนะเนี่ยนะ เป็นชิปที่มาจากวุ่นวายครับ แล้วเดี๋ยวค่อยย่อยค่อยรวมอีกทีนึงไม่แน่อาจจะเอาชิปไปรวมเอาเลย ไปเรียกโฮโอเอาเลย รอทีเดียว อันนี้จะเห็นว่าผมไม่มีชิปไอ้นี่นะ ไม่มีชิปไอ้ขาวดำนะ ไอเซคอมกับเอซิลัม อันนี้ผมขอคนในกิวไว้ ว่าผมไม่รับรางวัลกิว ผมวอให้อย่างเดียว เพราะคนมันเยอะไงเดี๋ยวมันจะแบ่งกันไม่ลงตัวผมก็เลยบอก งั้นไม่ต้องแจกผมเดี๋ยวผมช่วย เอาของผมไปให้คนอื่นเลยเผื่อมันไม่พอ เพราะปกติเรื่องของรางวัลกิวแต่ผมไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้วไง เล่นชิวๆไปเรื่อยๆไม่ได้อะไรมากมายครับ เล่นตามที่เวลามีให้เท่านั้น อันนี้ก็คือเล่นปกตินะใครๆก็ทำได้นะพลังเท่านี้ตัวแบบนี้ อะไรประมาณนี้มันเล่นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ดวงการรีดวงการ drop เราจะไม่เหมือนกัน อาจจะมีส่วนต่างบางคนอาจจะได้พลังเยอะกว่าผมได้ของดีกว่าผม บางคนอาจจะได้ไม่เท่าผมอันนี้คือส่วนต่างก็คือดวงเลยนะครับ ประมาณนี้เลย ก็คงพอเห็นภาพเนาะวางแผนไว้แล้วว่า จะเอาตัวอะไรต่อ เกมนี้เล่นมันต้องวางแผนเยอะๆครับ วางแผนยาวๆเลยว่าเราอยากได้ตัวอะไรอยากเล่นตัวอะไร จะจัดทีมไหน อันนี้คือดวงซวยหน่อยรีหาไอ้นี่ไม่ได้ <laughs> รีหามิวเกาะไม่ได้ แต่มีคนได้แล้วนะ เซิร์ฟผมมีคนได้แล้วรีได้แล้วก็เลยว่าชั่งใจอยู่ว่า จะเอาโฮโอมาดีไหม อยู่ไหนนะอยู่นี่ เนี่ยเขาได้มิวมาแล้วเห็นไหม ผมก็เลยโดนตบหล่นมาเนี่ย <laughs> ก็คงต้องทนเล่นไปก่อนแล้วครับ จะทนเล่นอีกนานแค่ไหนเท่านั้นแหละ เพราะยังไม่ได้ไปดูเลยว่าโฮโอมันจะมาเมื่อไหร่ น่าจะอีกเดือนกว่าแล้วมั้ง ก็น่าจะสูสีกับ ยูโนเนาะผมว่า หรือใครตัดสินใจยังไง ลองคอมเมนต์ ไว้ให้ทีนะครับ ว่าจะยังไงดี ก็ใจก็อยากได้ยูโนนะ แต่มันก็ยังไงอะ มันบอกไม่ถูกนะ <laughs> แต่มันไปต่อได้แหละไอดีนี้ไปต่อได้ ก็อนาคต สำหรับไอดีนี้นะครับ ผมก็ว่าจะแจกกันแหละ แต่นี้จะแจกเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เพราะจะแจกตอนนี้ มันทีมไก่ๆใช่ป่ะ แจกไปเดี๋ยวจะโดนด่าเอาซะก่อน แจกไอดีไก่อะไรประมาณนี้ ก็ให้มันดีกว่านี้ก่อน แล้วค่อยแจกทีเดียวนะครับ อันนี้เมาส์ผมไม่ได้อัดนะ อัดตามปกติเลย ไม่ได้อัดไม่ได้อะไรเลย ที่สู้ร้านเขาไม่ได้ก็เพราะไม่ได้อัดเมาส์นี่ด้วยแหละ แต่ นะครับ เวลาอัดเมาส์เนี่ย มันจะมีผลมากก็คือตอนที่ต่อสู้แค่นั้น ในโหมดฟาร์ม ในโหมด เล่นด่าน มันไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ ก็คือที่อัพไปเนี่ย มีผลกับตอนต่อสู้ กับชาวบ้าน 100% แต่ในโหมดฟาร์มจะมีผลแค่ 10% นะครับ เพราะงั้นผมก็เลยไม่อัพดีกว่า เดี๋ยวหลังๆทองเราเหลือใช่ป่ะ เราค่อยมาเอาทองอัพเอาดีกว่า มันจะประหยัดกว่านะครับ อันนี้เดี๋ยวคงได้ซื้อแหละ อ่ะ ลืมให้ดูดาวปรารถนา เดี๋ยวรับอันนี้ก่อน นี่ อันนี้คือที่สุ่มได้มานะ อันแรกก็จะเป็นเพิ่ม speed 2 turn อันที่2ก็จะเป็นพลังจิตนะ ก็คือดวงพอได้แหละ ส่วนดาวดาบเนี่ย เดี๋ยวผมต้องใส่แล้วแหละ เพราะผมชอบดาวดาบ แต่มันจะต้องมีซึมซับกันเด้งเลือดก่อนไง เพราะถ้าใส่ตอนนี้ ตายเองแน่ๆครับ อันนี้คืออะไรนะ เพิ่มติดคีเดี๋ยวก็ใส่ช่องที่3อัพได้นี่หว่า อัพไปหน่อย ก็จะเก็บไว้แค่3อันนะ เนี่ยไอตัวพวกนี้ผมจะเก็บไว้แค่อย่างละ3อัน ที่เหลือก็ย่อย เก็บเยอะมันก็ไม่ได้อะไรครับ ย่อยเอาพลังเพิ่มดีกว่า ผมคิดอย่างนี้นะ เอาเท่าที่จำเป็นนี่ไงทองไม่พอแล้วเห็นไหม นี่แหละ นี่แหละ นี่จะต้องสะสมทองแล้ว ก็น่าจะวันกว่าๆแหละ กว่าจะได้ทองมา แล้วก็ตา ก็ทุกไอเดียนะ ผมจะเล่นแต่ตาไฟนะครับ ถามว่าตาอันไหนดีสุด ผมว่ามันแล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนใช้ แล้วก็แล้วแต่สถานการณ์มากกว่านะครับ ส่วนตัวเนี่ย ผมชอบตรงนี้ นี่มันจะมีฮิตกับหลบหลีกนะครับ ตรงนี้2อย่าง แล้วก็คิอีกอันหนึ่ง เนี่ยผมชอบตรงนี้มากกว่า แต่ถ้าเป็นตาน้ำตกที่ฮิตกัน มันก็จะมีเอนโดมิคิ แล้วก็มี speed เห็นนะ แต่มันจะไม่มีฮิตกับหลบหลีก นะ มันจะต่างกันประมาณนี้นะครับ ไอโดนี่มันก็คือประมาณว่าต้านคีอะไรเงี้ย ลดความเสียหายคีนะครับ ประมาณนี้ ก็คงพอเห็นภาพเนาะ เซิร์ฟใหม่ยังไม่เปิดรอบ master อันนี้เพชรได้มาจากขายผลนี่แหละ มันก็เลยเพิ่มขึ้นมาเยอะหน่อย 21,000 แล้ว ก็คงพอเห็นภาพแล้วเนาะ อัปเดตให้แล้ว ก็ถ้าสงสัยตรงไหนทักมาถามได้นะครับ หรือคอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าว่างก็จะมาตอบให้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม